เถียงกันขนาดนี้เนี่ยรัฐบาลก็ควรจะรอไปก่อน
ถ้าเผื่อเศรษฐกิจเราไม่ได้ครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่นผมคิดว่ามองแล้วน่าเป็นห่วงครับ
ความมั่นคงทางพลังงานนะคะจะไปฝากไว้กับบริษัทมหาชนไม่ได้
สัมปทานที่ให้นั้นเป็นแค่การให้สิทธิไปสำรวจว่ามีอะไรบ้าง
เราต้องบอกว่าปิโตรเลียมเป็นเป็นของมีค่า นะคะไอ้การที่เราจะลงทุนสำรวจตรงนี้เนี่ยมันมีความจำเป็น
จริงแล้วสองระบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ขาวกับดำมันผสมผสานกันได้
ในโลกมีอยู่สองระบบนะครับระบบสัมปทานระบบแบ่งปันผลผลิต
ครับ แล้วไม่มีผิดถูกเพราะหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้ทั้งสองแบบนี้
ครับแล้วก็ต่างคนต่างมีเหตุผล
จริงๆถ้าดูในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะประเทศเรามีสองระบบซึ่งไม่มีประเทศไหนหรอกที่เขาทำ
ถ้าจะฟันธงเนี่ยมันต้องฟันธงบนพื้นฐานว่าระบบไหนเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้อยู่แล้วมันใช้แล้วมันไม่มีปัญหา
สวัสดีครับความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติความแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดาความรุนแรงเป็นปัญหาทำให้เราต้องหาทางออกจากเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันโดยการพูดคุยโดยการถกเถียงกันให้รู้เรื่องนะครับ วันนี้เป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการนำเสนอเป็นการหักล้างมุมมองแนวความคิดเรื่องของพลังงานครับซึ่งแน่นอนนะครับประเด็นเหล่านี้หลายคนที่ตามตอนที่แล้วในวันนี้คงจะต้องอยากตามต่อกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามอยากจะให้รบกวนไปดูไฮไลท์ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ช่วงเวลาของการเสวนากันครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่มีการศึกษาอย่างจริงจังว่าการวางระเบิดขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไง
ดูเสมือนหนึ่งว่าบ้านเราไม่มีขื่อไม่มีแป ใครอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ
ใครอยากจะระเบิดที่ไหนก็ระเบิด
มันเป็นระบบสัมปทานไงคะพอมันเป็นระบบสัมปทานเนี่ยกรรมสิทธิ์ทั้งหมดมันก็เป็นของเอกชน
หากเราดูแล้วเราเกิดไม่อยากจะเดินหน้าต่อเราก็ไม่มีข้อผูกพันที่จะต้องให้สัมปทานแก่ผู้ใด
แล้วตกลงประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างจากทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศ
ยังไงแล้วก็ก็รอได้
คือ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไม่ให้มีคนได้รับผลกระทบชุมชนชาวบ้านหรือ
ถูกต้อง
ผมถามว่ารอสามเดือนหกเดือนเนี่ยรอไปเพื่ออะไรเราจะพิสูจน์ทราบอะไร
เรื่องที่ว่าจะรอได้หรือรอไม่ได้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องรอนานแค่ไหน
แล้วผ่านไปแล้วเจ็ดปีนะครับแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของการสนทนานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสี่ท่านนะครับท่านแรกอดีตสวและในฐานะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคุณรสนาโตติตระกูลนะครับและได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมและก็ในฐานะสปชด้วยนะครับคุณสิริจิระพงษ์พันธ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการสนทนาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วและได้รับจากได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการวิจัยการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจจาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับเปิดพิรักษ์ครับ
ที ดี ไอ นะครับท่านอาจารย์เด่นเด่นนิคมบริรักษ์และนักวิชาการด้านพลังงานนะครับแล้วก็ในฐานะสปชด้วยนะครับอาจารย์มนูศิริวัลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ทุกท่านยังคงให้เกียรติกับเราอย่างมีกำลังในการต่อสู้นะครับถามท่านสิริต่อนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่าเรามีสี่ประเด็นเราไปกันแค่แค่หนึ่งประเด็นครึ่งถามณวันนี้พลังงานของเราที่เรากำลังขุดเจาะอยู่เนี่ยวันนี้เรามีน้อยขนาดไหนถึงคิดว่าจำเป็นจะต้องไปขุดเจาะไปค้นหาเพิ่มเติม
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนว่า <coughs> ตลอด สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราประเทศไทยการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมาก
ครับ
นะครับเราสามารถผลิตแก๊สธรรมชาติ <coughs> ให้เพียงพอกับการใช้ในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
จนถึงจุดหนึ่งเราจำได้ว่าเราส่งออก แอล พี จี ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับวันนี้เราก็ใช้กันมากจนขาดแคลนนะครับ ปัญหาของการขาดแคลนเพราะการใช้มากเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทรัพยากรเราจะลดลงอย่างเดียวนะครับการใช้พลังงานของประเทศไทย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุด เรากำลังบอกว่าไฟฟ้าวันนี้เราใช้ก๊าซอยู่ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับแล้วก็มีแก๊สเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้ ที่พลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด จากประมาณการเนี่ยนะครับในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวแล้วแก๊สที่กำลังจะหมดไปในอ่าวไทยนั้นจะหาอะไรมาทดแทนอันนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า
คำถามของผมคือว่านอกเหนือจากการเขียนภาพว่าลูกหลานเราจะหาอย่างไรเศรษฐกิจเราโตจะใช้มากขึ้นมันมีตัวเลขในเชิงปริมาณที่สามารถที่จะวัดได้ไหมครับ
มีครับก็คือว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ เรา มีก๊าซธรรมชาติเราถึงแม้จะรักษาในระดับปัจจุบันนะครับ เรายังต้องนำเข้า แอล เอ็น จี อยู่ในอัตราส่วนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นอนแน่นอนแล้วนะครับว่า แอล เอ็น จี เนี่ยซึ่งปตท.ได้สร้าง ตัวรับ แอล เอ็น จี อยู่สองชุดแล้วนะครับชุดหนึ่งเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็กำลังก่อสร้างอยู่สองชุดนี้รับได้ประมาณสิบล้านตันต่อปีหรือถ้าเทียบเท่าปริมาณแก๊สก็คือ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน นะครับจากประมาณการเนี่ยนะครับเราคงจะต้องมีชุดคู่อย่างนี้เนี่ยนะครับอีกอย่างน้อยสามชุด ถึงพอเพียง ถึงวันนั้นเนี่ยปริมาณการนำเข้า แอล เอ็น จี ของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม ถึงเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ถ้าเผื่อเศรษฐกิจเรา รายได้เราความมั่งคั่งเรา ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่น หรือใกล้ๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามองในเศรษฐกิจมหภาคแล้วความลำบากของประเทศไทยในเรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเรายังไม่พูดถึงเรื่องน้ำมันไม่พูดถึงเรื่องอื่นๆเลยนะครับ มองแล้วน่าเป็นห่วงครับ
ครับ
ในตรงนี้
คุณรสนา มองน่าเป็นห่วงอย่างนั้นไหมฮะ
คือคือดิฉันคิดว่าถ้าเราจะมองในแง่ที่เป็นภาพรวมนะฮะในเรื่องการจัดหาพลังงานให้ประเทศไทยเนี่ยเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันมีทางเลือกอื่นอย่างทางเลือกในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนดิฉันมั่นใจนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไม่ผูกขาดและรัฐเนี่ยส่งเสริมอย่างจริงจังที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย ร่วมกันในการเป็นผู้ผลิตคือเราพูดว่าชาวบ้านเนี่ยใช้เปลืองเราใช้สิ้นเปลืองแต่เราทำให้ ทุกคนเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค
อืม
เราไม่ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตเพราะฉะนั้น
เป็นหน่วยผลิตได้
เพราะถ้าเราสามารถที่จะแก้ในเรื่องการเป็นหน่วยผลิตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ดิฉันเชื่อว่าในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยที่มาจากพลังงานหมุนเวียนอย่างเช่นแสงอาทิตย์เนี่ยซึ่งเวลานี้ถูกลงมากถูกกว่าก๊าซแต่เวลานี้เราไปมุ่งมองแต่เรื่องก๊าซเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าถ้าหากว่า คนที่วางแผนนะคะเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมันจะมีทางออกมันจะไม่ใช่มุ่งไปแต่ว่าจะต้องใช้ก๊าซแล้วก็ไป แอล เอ็น จี ซึ่งมันแพงแน่นอนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับการเปิดโอกาสอย่างจริงจังนะคะ ตรงนี้ดิฉันเชื่อว่าแก้ปัญหาได้
ครับระบบสัมปทานนี่เหมาะสำหรับประเทศไทยด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับ
ระบบสัมปทานที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ
ผมต้องถามย้อนก่อนว่าท่านเห็นด้วยไหมครับเพราะทุกวันนี้เรากำลังจะเดินหน้าไปอยู่แนวนั้นหรือท่านคิดว่าจะต้องเป็นการแบ่งปันผลผลิต
มีแผนที่
ผมเอาให้ชัวร์ก่อน
ในโลกมีอยู่สองระบบนะครับระบบสัมปทานระบบแบ่งปันผลผลิต
ครับ อืม
นะครับถ้าไม่เลือกระบบใดระบบก็ต้องเลือกระบบหนึ่งอยู่นะครับมันไม่ได้ไปที่ไหน
ครับ แล้วไม่มีผิดถูกเพราะหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้ทั้งสองแบบนี้
ครับแล้วก็ต่างคนต่างมีเหตุผลนะครับแล้วระบบแบ่งปันผลผลิตที่บางประเทศใช้หรือหลายประเทศใช้ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
นะครับและระบบสัญญาสัมปทานเหมือนกันนะครับสัญญาสัมปทานในวันนี้ กับสัญญาสัมปทานระบบสัมปทานเมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ แบบที่หลายๆท่านได้พูดมาเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปต่อเนื่องมีวิวัฒนาการไปต่อเนื่องนะครับ
ครับ
มีความเชื่อหลายๆอย่างซึ่งก็มีการมาอธิบายกันเป็นประโยชน์ครับอันนี้ต้องขอขอบขอบคุณทุกท่านที่ กระตุ้นให้เกิดความตื่นตัว มาทบทวนอยู่เรื่อยๆนะครับประเทศไทยเราอาจจะมีข้อเสียว่าเราไม่ค่อยทบทวนกันบ่อยนัก
อืม
ถ้าเกิดเราเทียบแบบประเทศอังกฤษซึ่งเขาก็ใช้ระบบสัมปทาน ประเทศอังกฤษเนี่ยมีการทบทวน เงื่อนไขของสัมปทานเขาทุกปี
ครับ
ฉะนั้นการทบทวนและการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสัมปทานเนี่ยนะครับ ทบทวนได้นะครับปรับปรุงได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นระบบ เก่าล้าสมัยหรืออะไรพวกนี้ต่างๆและเมื่อมีการทบทวนกันอย่างต่อเนื่องปรับให้มันทันสมัยให้ทันเหตุการณ์นะครับ ความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมด เป็นระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นเหมือนแบบอังกฤษนะครับเขาก็ไม่ได้แบ่งไม่เปลี่ยน มีเหตุผลในเรื่องที่เรายกขึ้นมาในหลายเรื่องนะครับเช่นว่าระบบสัมปทาน การเป็นกรรมสิทธิ์ ทรัพยากรใต้ดิน เรายกให้เขาไปแล้วนะครับ ประเด็นนี้เราก็ สนใจเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับทางสถาบันปิโตรเลียมเราก็ได้จัดเชิญมาทาง ร่วมกับทางจุฬานิติศาสตร์จุฬานะครับเชิญอาจารย์ระดับ โลกเลยมาจากอเมริกามา ให้ข้อคิดเห็นนะครับในเรื่องของระบบหรือเงื่อนไขสัมปทานในเรื่องของกรรมสิทธิ์อย่างนี้ล้วนๆเลยนะครับแล้วเราก็ทาง รัฐบาลอังกฤษก็ได้กรุณาส่งผู้เชี่ยวชาญมานะครับทั้งสองท่าน พูดตรงกันเลยนะครับในสองสองอันบอกว่า กรรมสิทธิ์ของทรัพยากรใต้ดินนั้น เป็นของประเทศเป็นของรัฐเป็นของประชาชน ไม่มีใครยกกรรมสิทธิ์ให้ใครได้หรอกนะครับส่วนสัมปทานที่ให้นั้นเป็นแค่การให้สิทธิว่าในช่วงระยะเวลาจำกัดหนึ่งเนี่ยนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะไปสำรวจว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาท่านก็ขายท่านก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับส่วนเงื่อนไขนั้นเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้นะครับออกกฎหมายเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ครับ
นะครับในส่วนนี้ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งขึ้นมาเช่นเที่ยวนี้ก็ด้วย ก็ต้องอานิสงส์จากทุกๆท่านที่เกิดการตื่นตัวเนี่ยนะครับ รัฐ หรือภาคราชการก็ได้ปรับปรุงเงื่อนไข ที่จะเปิดสัมปทานเที่ยวนี้ ที่จะให้เราเรียกว่ามีการชำระ โอกาสนะครับที่เกิดโอกาสขึ้นเช่นว่าหากสำรวจแล้ว เจอจะเริ่มผลิต อ้าวจ่ายมาร้อยล้านบ้างสองร้อยล้านบ้างนะครับเพิ่มขึ้นมาขั้นต้นหรือผลิตแล้วได้จำนวนหนึ่งเช่นเทียบเท่ากับยี่สิบล้านบาร์เรลนะครับจ่ายมาสำหรับแหล่งบนบกก็จ่ายเยอะหน่อยสี่ร้อยล้านบาท แหล่งในทะเลก็จ่ายน้อยหน่อยเพราะต้องลงทุนเยอะจ่ายสองร้อยล้านมันก็มีการปรับปรุงส่วนว่าเงื่อนไขที่ปรับปรุงพวกนี้ต่างๆจะเหมาะสมจะพอหรือยังอะไรอะไรพวกนี้ต่างๆก็ต้องมาศึกษากัน แต่ต้องยกประโยชน์ให้ว่า Thailand หนึ่งนะครับเป็นระบบการเก็บ ค่าภาคหลวงและภาษีเงินได้เนี่ยนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับว่า เราได้ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีเงื่อนไขว่าปิโตรเลียมที่มาขายในประเทศค่าภาคหลวงเอาไปหักภาษีได้อะไรอะไรต่างๆไปใช้แทนภาษีเงินได้ได้อะไรพวกนั้นเราก็ตัดเงื่อนไขนั้นออกไปใน Thailand สาม
ครับ
รวมทั้งเรามีภาษีพิเศษเรียกว่า ถ้าเผื่อได้กำไรมากเกินกว่าที่คาดการไว้นะครับเช่นราคาน้ำมันพุ่งขึ้นเร็วนะครับเราก็จะเก็บ ผล ส่วนแบ่งจากกำไรที่เพิ่มขึ้นที่ไม่ได้คาดการไว้ จากเดิมเนี่ยนะครับส่วนแบ่งจากกำไรที่รัฐเก็บภายใต้ Thailand หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนี่ยนะครับ Thailand สาม ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเก็บได้ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็คือว่าส่วนแบ่งกำไรเราเนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผู้ลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ยนะครับแบ่งไปแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ในปัจจุบัน
อืม
ในส่วนที่ Thailand สาม plus นะครับเราเดี๋ยวต้องไปทำโมเดลต้องไปใช้โมเดลเราแล้วเราพิจารณาตอนนี้กำลังคำนวณอยู่แต่ก็จะมากกว่า เจ็ดสิบสอง
ครับ
เราบอกว่าเป้าหมายเราเนี่ยนะครับอยากจะ ผลักขึ้นไปให้ใกล้กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใกล้เคียงกับที่มาเลเซียแหล่งดีๆนะฮะแหล่งที่มากๆของมาเลเซียของอินโดนีเซียได้นะครับในส่วนนี้นี่คือส่วนที่หนึ่งนี่คือเรื่องเม็ดเงิน
อืม
ในเรื่องของเงื่อนไขของการเป็นกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของนะครับ ส่วนว่าบอกว่าโอ้ยผลิตออกมาแล้ว แกไอ้ปิโตรเลียมเอาไปขายต่างประเทศเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับไปขายคนอื่นแก๊สขายใครครับ ตลอดระยะเวลาสามสิบห้าปีที่ผ่านมา แก๊สขายเข้ามา ในประเทศไทยทั้งนั้นไม่มีการส่งออกเลย
ครับ
แม้แต่หยดเดียวนะครับ
ครับ
มีก็ แอล พี จี ที่ส่วนเหลือนะครับน้ำมันนะครับถามว่าหน่วยราชการรัฐมีมาตรการไหมถ้าเผื่อเราไม่อยากให้ส่งออก ถ้าเรายอมขาดทุนกำไรอะนะครับสำหรับระบบเศรษฐกิจประเทศแล้วเราบอกว่าเอาเราไม่ให้ส่งออกทำได้ไหมทำได้ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็เพิ่งประกาศนะครับก็หน่วยราชการก็ประกาศบอกว่า ห้ามส่งออกน้ำมันดิบขอร้องขอความร่วมมืออย่าส่งออกน้ำมันดิบซึ่งเราก็พยายามที่จะลดปริมาณน้ำน้ำมันดิบที่ส่งออก
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีน้ำมันดิบส่งออกคอนเดนเซตเราก็เลิกส่งออกไปนานแล้ว
ครับ ครับครับ
งั้นมาตรการต่างๆพวกนี้ทำได้หมด
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนระบบ
ครับ
เพราะว่าเรายังมองไม่เห็น ว่าระบบที่เราจะเดินไปใหม่นั้น ถามว่าเราเคยเดินกันหรือยัง มีหลุมพรางมีอะไรอยู่ระหว่างทางไหม เราลอง simulate เราลองเดินไปข้างหน้าดูไหมทดลองดูไหม ว่าเราเดินไปแล้วเรามีความรู้มากเพียงพอไหม
ที่ผ่านมาเราเคยลองไหม?